ตอนแรกนะคะกิบอะสิวค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งหลังจากที่กิบใช้สบู่ BK ก้อนนี้ไปแล้วนะคะ คือสิวอะมันยุบค่อนข้างไวแล้วสิวไม่ขึ้นเห่อบอกเลยนะคะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ค่อนข้างอ่อนโยน แล้วก็ไม่ทิ้งสารตกค้างไว้บนผิวด้วย หน้าแบบไหนก็ใสได้ด้วยสบู่ BK สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกิฟกระซิบอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่กันในช่วงของดีเซเว่น และของดีเซเว่นที่กิฟซื้อซ้ำไม่หยุดซื้อวนลูปไปซื้อวนลูปมาหลายปีเลยนะคะ และของดีเซเว่นที่กิฟจะมากระซิบบอกวันนี้นะ ก็คือสบู่ก้อน BK Bar ช่วยแก้ปัญหาสิว แล้วก็ดูแลผิวอย่างอ่อนโยน ด้วยนวัตกรรมและคุณภาพระดับเคาน์เตอร์แบรนด์เลยซึ่งสบู่ BK Bar ตัวนี้นะคะ มีสารสกัดจากธรรมชาติอย่างใบบัวบกแล้วก็ tea tree oil ที่เรารู้กันดีว่าสารสกัด 2 ตัวนี้มีสรรพคุณแบบ108,900 คือช่วยในหลาย ๆ เรื่องมาก ๆ และสำหรับในด้านสกินแคร์นะคะ เขาก็จะช่วยเรื่องลดสิว ลดการอักเสบที่เกิดจากสิวได้ดีเลยแหละ และยังมีวิต C&E ที่ช่วยเพิ่มความขาวสว่างกระจ่างใสให้กับผิวหน้าของเรา แถมยังมีว่านหางจระเข้ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าด้วย และที่กิฟติดใจจนหลงไม่ไหวเลยนะคะ ก็คือฟองโฟมที่แบบนุ่มๆเหมือนวิปโฟม ด้วย amino acid base จากญี่ปุ่น ซึ่งจะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าของเรานะคะ ให้อย่างล้ำลึกแล้วก็ช่วยลดแบคทีเรียได้ด้วย packaging ของสบู่ BK Bar นะคะ ก็จะมาในซองแบบนี้ค่ะ แกะออกมานะคะก็จะมีตะข่ายตีฟองแถมมาให้ด้วย เราสามารถตีฟองให้ฟูจนกว่าจะพอใจเลยค่ะ ฟองโฟมนะคะคือนุ่มมากจริงๆ ส่วนตัวนะคะกิฟจะใช้ล้างหน้าทุกวันเช้าแล้วก็เย็นเลย เวลาล้างแล้วรู้สึกชอบมาก รู้สึกว่าผิวของเราอะใสขึ้นสะอาดขึ้น ผิวชุ่มชื้น แล้วหน้าไม่เอียดไม่แห้ง แถมยังลดสิวได้ดีเลยค่ะ ตอนแรกนะคะกิบอะสิวค่อนข้างเยอะเลย แล้วแบบเป็นหายหายคือแบบขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วแบบมันไม่มีทีท่าว่าแบบมันจะหยุดมันจะหายขาดสักที ซึ่งหลังจากที่กิฟใช้สบู่ BK ก้อนนี้ไปแล้วนะคะ คือสิวอะมันยุบค่อนข้างไวแล้วสิวไม่ขึ้นเห่อมันจะขึ้นเฉพาะช่วงที่แบบเป็นประจำเดือนนะคะ ขึ้นมาแบบเม็ด2เม็ดแบบเหมือนขึ้นเป็นพิธีให้รู้ว่าเฮ้ยฮอร์โมนของเราเปลี่ยนแปลงนะ มันก็จะขึ้นมาแค่นั้น แล้วก็ใช้สบู่ BK ล้างหน้าตามปกติ เดี๋ยวมันก็จะยุบของมันไปเองนะคะ ที่สำคัญสำหรับใครที่กังวลใจอยู่ว่าเฮ้ยผิวหน้าอย่างเราอ่ะจะใช้ได้ไหมจะใช้แล้วแพ้ไหมสิวมันจะแบบขึ้นเห่อะมันจะเจ็บมันจะแสบมันจะคันมันจะยิบยิบบนใบหน้าไหม บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ค่อนข้างอ่อนโยน แล้วก็ไม่ทิ้งสารตกค้างไว้บนผิวด้วย ซึ่งเหมาะกับทุกสภาพผิวหน้าเลยนะคะ และไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการแพ้การระคายเคืองอย่างพวก SLS พาราเบน น้ำหอม แอลกอฮอล์ และก็ MIT ค่ะ บอกเลยนะคะว่าหน้าแบบไหนก็ใสได้ด้วยสบู่ BK แถมราคายังเข้าถึงง่ายแล้วก็หาซื้อได้ที่เซเว่นสำหรับใครที่เป็นสิวอยู่แล้วก็มองหาผลิตภัณฑ์ดีๆสักตัวนะ แล้วยังไม่เคยลองสบู่ BK สูตรนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องไปลองสักครั้งนะ แล้วจะซื้อซ้ำไม่หยุดเหมือนกิฟเลย และสำหรับวันนี้นะคะ กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปว่าครั้งหน้ากิฟจะมากระซิบบอกอะไรสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปหาซื้อกันนะทุกคน